วัสดีพี่น้อง เช็ดหม้อก่อน เช็ดหยัง ซื้อมามันกินแล้วเมิดก็เฮ็ดเองบัดนี้ พริกใส่ก๊วยเตี๋ยว ใส่น้ำมันพืชลงไปจ้า
Vad?
Chili pasta
I flaskan?
Chili pasta
Ja, i flaskan.
เออ โอ้ยอ่ะ
Olja.
ผีข้างบ่อนถาม เฮ็ดหยังซะ
Det var en jävla skillnad.
สิเฮ็ดพริก ใส่หอม หอมแดงปั่นลงไป
Åh!
มีของเสียได้ไหม
Ja.
หอมแดง เกลือ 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 ใส่ไฟกลางแล้วจ้า เจียว อย่าใช้ไฟร้อนมันจะไหม้ก่อนหอมนะคะ ในหอมแดงมันจะมี มีน้ำในโตของมันเองอยู่แล้วนะคะ นั่นเราต้องใส่เกลือลงไปเพื่อให้มันรีดน้ำออกมาไว เราก็จะเจียวไปก่อน ส่วนพริกนะคะ พริกป่นแล้วแต่พี่น้องมักค่ะ มีหลายแบบหลายแนว แม่น้อยก็สั่งเข้ามาหลายแบบหลายแนว แบบป่นหยาบแบบป่นบ่หยาบเนาะ มื้อนี้ก็จะเอาแบบป่นหยาบป่นละเอียดมื้อนี้ มีหลายแบบ ไปใส่ก๊วยเตี๋ยวช่วยก๋วยจั๊บ อืม เริ่มหอมพี่น้อง หอมหอมหอม วันนี้เราก็จะมีนี่ด้วย น้ำมันงานะคะ เดี๋ยวไปก่อน รอสักครู่
Nej, vi har ju gjort upp det med till, till grav. Om man ska.
เอาแค่พอหอมนะจ๊ะ
Det, det där
จากนั้นก็ใส่พริก ลง
gick ju bra förra året. Och nu i år då, då var Jag som glömde bort det. Och skicka pengarna.
อ่าฮะ
Nu har han ju skickat ändå då. Det som skulle vara. Det var därför jag kom på det, det är klokt. Jag ringde och pratade med han idag.
รีเป็น ไฟอ่อนเด้อค่ะ ถ้าใส่พริก
Jag vet att han är jävligt noga med att man...
มันสิ
Ja, ja.
รีเป็นไฟอ่อน เพราะเราจะผัดให้หอมนะคะ ใส่น้ำมันงาลงไป
Så det var ju bra då, ändå.
แม่น้อยว่ามันจะพอดีบ่พริกหน่อยไปบ่เติมอีกก่อนเฮ็ดไว้หลายแล้วก็เก็บไว้กินได้โดนค่ะ
Något
ชิลี
Inte kaffe.
มาซิมติละถ้าว่ากาแฟสิให้กินเบิ่งผีคำบ่อนกวนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยไฟอ่อนแม่น้อยไฟประมาณมีทั้งหมดเก้าแม่น้อยเปิดเลขสองแค่นั้นเด้อค่ะหลังจากเจียวกระเทียมแล้วเอาต้องเคี่ยวให้มันหอมรสดีค่ะผงนัวใส่ก๊วยเตี๋ยวใส่ก๋วยจั๊บแซ่บก๋วยจั๊บเมืองอุบลเนาะเอ๊ะโอ้ยยังห่อนยังห่อน
Open.
โอ้โหยังลวกเลยมันอมความห่อนพี่น้องจ๋าผัดไปให้หอมพอละค่ะปิดไฟเลยค่ะแม่น้อยได้สูตรมาใหม่หลังจากปิดไฟและเหยาะน้ำปลาด้วยนะคะมันจะมีความหอมยาวนานและก็สิแซ่บแตกต่างค่ะพอขยับออกมาจ้าแล้วก็พักไว้ให้เย็นแค่นี้จ้ะแซ่บแท้แน่นอนใส่อะไรก็อร่อยเพราะว่าพริกมันอมความร้อนเฮาสิบ่ผัดนานค่ะเป็นหยังถึงใส่ไฟอ่อนเพราะว่ามันจะไหม้ก่อนสุกได้แซ่บเรียบร้อยรอเย็นจ้าเมืองใกล้ๆจะพักไว้ให้เย็นแล้วก็ตักใส่กระปุกนะคะวางไว้ข้างนอกก็ได้หรือสิใส่ในตู้เย็นก็ได้นะจ๊ะกินนานรับรองว่าอร่อยสูตรนี้ดีเยี่ยมเลิศมากเลยจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ